สวัสดีจ้าแม่ไก่พามาเที่ยว อีกแล้ว พาย่างทาง ลงไปหาหมองเรือ <laughs> พูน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  พอกันรู้เว้ากันเขาลงไปก่อน นี่หมองจับพร้อม มาคือแม่ไก่ไปเที่ยววัดแท้เนาะบัดนี้วนลองคองลองคองสิล่ะเนี่ย แต่ว่านี่เป็นเหล็กดอกจ้ะ วินนำแม่ไก่บ่ <laughs> แม่ไก่พาเที่ยวนะคะ โอ้ เขาบอกว่าให้จับก็จับ ชึบ นี่ ลงมาข้างล่าง นี่อ๋อนั่นรถไฟนะจ๊ะ ทางรถไฟพูนสถานีรถไฟ น้ำใสดีหลาย แม่ไก่อยากย่างไปนี่ อึ๊บ เป็นตามีบักหอยเนาะบ่มี เอาไม้กั้นไว้เบิด <laughs> ตอนย่างลงมานี่เนาะค่ะเนาะ บ่มีบักหอยปูก็บ่มี <laughs> มันไปอยู่จั่งใด <laughs> สวยดีค่ะ สะพานอยู่ฮาเดินเนาะค่ะเนาะ วินบ่น้อ แม่ไก่ขอโทษด้วยจ้ะ เรือเพิ่น นี่มีแต่ไม้อีหลีเด้ แม่ไก่สะออนไม้ ติดขอบแม่น้ำ ถ้าบ้านเฮาก็ฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ฟาดอยู่ปัวปัวอยู่ อันนี้นิ่งดีดี เบิ่งมันไหลจั่งซี้นะจ๊ะ ก็ไหลบ่แฮง ต้องหม่องนั่ง เก่าแก่ แต่ว่าอันนี้สิมีคนอยู่อยู่ล่ะ แม่ไก่ว่า นี่เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่ในหั้นเนาะจ้ะ เพิ่นนอนในเรือ สะพาน หม่องทางลงมาจากสะพานจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้เพิ่น ชึบ อึ๊บ สูงคัก โอ้ แต่ว่าก็ขิวน้ำมันอยู่ กินน้ำมันเนาะค่ะเนาะ เงียบสงบดี น้ำนิ่งดีหลาย เบิ่งหม่องนั่งดูล่ะ <laughs> เก๋ว่ะ แฟรงค์ เท่เด้นะ เรือเรา สีแดง สแมล สแมลเซมมา อ้อย แต่ว่าชั้นล่างอะ เพิ่นนอนอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนก็ตากอากาศเก๋ๆ ทางนี้ก็สิประมาณนี้ Hello ฝรั่ง
Hello.
<laughs> บอกหยังเดรู้หนามิแต่ฮัลโหล ประมาณนี้นะคะ Yeah, can walk. ฮะ
Fresh water for boat.
อ๋อ คุณน้าบอกว่า
Clean and drink.
น้ำมันอยู่ก๊อกเนี่ยกินได้ ให้ที่เรือมานี่ก็ได้นะคะเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็ให้กินฟรี เรือมาจอดเนาะค่ะ น้ำในก๊อกเมืองนอกกินได้เบิดเนาะ มีสายมาจั่งซี้ คันแม่นบ้านเราก็สิมาขายตำบักหุ่งนี่แหล้ว คนมาหลายมาเล่นเรืออยู่เนี่ย <laughs> มันก็ขายบ่ได้เนาะ แก้ววิวสวยๆมาให้เบิ่งเนาะจ้า ชึบ น้ำมันนะจ๊ะ สิกินน้ำมัน ไปอยู่ฮ่มผัดหนาว น้ำนิ่งมาก ในเรือ อันนี้เป็นไม้สวยๆ Hi. <laughs> Very nice. เพิ่นก็นั่งตากอากาศ Sorry, I speak English. I speak English. <laughs> อันนี้ว่า เป็นร่มไหมคะ กางออกเป็นเรือใบไหม เรือลำนี้ อรไทยบ่เข้ากล้องเพิ่นย่างเวินๆไป ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ย้อนแสงบ่ ชึบ สังเกตเนาะค่ะ บ่มีสายไฟข้างบนเลย <laughs> เพิ่นเอาลงข้างล่าง มีแต่อัน ส่วนมาก นี่เพิ่นก็สิซ่อมเรือติ ตัดเหล็ก ตัดเหล็ก ตัดไม้ ซ่อมเรือ เป็นนกนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นอู่ซ่อมจั่งซี้เนาะ มันเป็นสายน้ำมา สายน้ำสายไฟ แม่ไก่ย่างมาแต่พู้นเนาะจ้ะเนาะ พู้น เพิ่นก็สิบอกเป็นโซน โซน BO2 สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่ไก่ก็พามาชมเรือ พามาเที่ยวนะคะ แม่ไก่ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ผู้ติดตามกดซับสไครบ์แม่ไก่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ